สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักเป็นสเปคยางตันนะครับผมมาแนะนำให้ชมกันนะครับอ่าเป็นสเปคยางตันแบบนี้เลยนะแล้วก็ในส่วนของชื่อรุ่นชื่อยี่ห้อของเขาเนี่ยก็ตามชื่อต้นคลิปเลยนะฮะเป็นรถตักของยี่ห้อ KOMATSU นะครับรุ่น WA หนึ่งร้อย รุ่น หก นั่นเองนะครับอ่า WA หนึ่งร้อย หก นะตัวนี้เนี่ยก็แน่นอนเรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วนะฮะเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ common rail รุ่นใหม่แล้วนะครับแน่นอนการทำงานของเขาเนี่ยจะสามารถทำงานได้ไวกว่าเครื่องยนต์ direct ธรรมดารุ่นเก่าๆนะฮะและก็อัตราการกินน้ำมันเนี่ยก็จะประหยัดน้ำมันกว่ารุ่นเก่าๆด้วยเช่นกันนะครับอ่านี่นะฮะได้สเปคยางตันและก็ได้ความเป็นรุ่นใหม่นะถ้าเกิดท่านใดที่กำลังตามหาเนี่ยนะฮะรถตักสเปคยางตันเน้นความเป็นรุ่นใหม่ทำงานไวประหยัดน้ำมันเนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับอ่าและก็แน่นอนนะฮะรถตัก WA ร้อย นะเขาก็จะมาพร้อมกับขนาดบุ้งกี่เนี่ยที่เป็นบุ้งกี่ขนาด หนึ่งจุดสอง คิว แบบนี้เลยนะครับอ่าสภาพบุ้งกี่เนี่ยก็มาเนื้อเต็มเลยนะครับแบบนี้เลยนะฮะบุ้งกี่ หนึ่งจุดสอง คิว นะนี่นะฮะหล่อเท่มากๆนะฮะมาพร้อมกับสีเขียวนีออนแบบนี้เลยนะครับเนี่ยนะฮะสวยนะฮะ นี่นะครับสวยสะดุดตามากๆนะฮะแขนเขินแน่ไม่ต้องห่วงนะครับรอยร้าวรอยดาวไม่มีนะฮะนี่นะครับ อ่านี่นะครับเขียวนีออนก็เท่ไปแบบนะลูกค้าครับเท่มากนะสำหรับผมนี่ถือว่าหล่อมากๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะเป็นเขียวนีออนแบบนี้เลยนะฮะเนี่ยนะฮะแล้วก็ในส่วนของคัสซีนะฮะตัวลงตัวรถเนี่ยก็สวยนะไม่ได้มีรอยผุหรือว่ารอยทะลุรอยสนิมอะไรมากมายเลยนะครับถือว่ามาสุดมากๆนะฮะตัวนี้นะครับเนี่ยนะเป็นเขียวนีออนแบบนี้เลยด้านข้างก็จะตีตา WA100 แบบนี้เลยนะฮะนี่เดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันหน่อยในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยตัวนี้นะครับเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับอ่าเป็นสี่สูบเทอร์โบนะแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยนะครับเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ KOMATSU สี่ ดี เก้าสิบห้า แอล นั่นเองนะครับอ่านี่นะเดี๋ยวมาดูสภาพฝั่งหัวฉีดของเขาใกล้ๆกันนะครับ นี่นะฮะในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามาแห้งสวยมากๆเลยนะครับลูกค้าครับจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีเลยนะสภาพเครื่องกับสภาพภายนอกเนี่ยเหมาะสมกันมากๆเลยนะครับลูกค้าครับสวยไม่แพ้กันเลยนะนี่นะฮะหล่อมากๆนะครับพัดลมด้านหลังเนี่ยก็แน่นอนจะเป็นระบบพัดลมปั๊มไฮดรอลิกนะครับอ่าเป็นรุ่นใหม่นะฮะก็จะแยกปั๊มมอเตอร์ออกมาเลยแล้วก็ความเร็วรอบของเขาเนี่ยก็จะหมุนตามความร้อนของเครื่องยนต์นั่นเองนะฮะยิ่งเครื่องร้อนก็จะยิ่งหมุนเร็วมากยิ่งขึ้นไปเท่านั้นนะฮะก็ดีมากๆนะฮะไม่ต้องมีสายพานมาคอยดึงกำลังเครื่องยนต์เหมือนรุ่นเก่าๆแล้วนะครับนี่นะฮะสวยมากเดี๋ยวมาดูสภาพฝั่งเทอร์โบกันบ้างนะครับ เนี่ยนะครับเครื่องเครื่องนี่แห้งกริบเลยนะฮะลูกค้าครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่เนี่ยข้อดีของพวกรุ่นใหม่ๆนะฮะเสียงเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยแน่นอนทำงานแน่นอยู่แล้วแต่ว่าข้อดีอย่างเลยก็คือว่าเขาจะทำงานได้ค่อนข้างเงียบมากๆด้วยนั่นเองนะครับอ่าทำงานได้เงียบมากๆนะเนี่ยพอปิดฝาปุ๊บแล้วถอยออกมาประมาณเมตรเดียวเนี่ยนะฮะก็แทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ของเขาแล้วนะฮะก็เป็นข้อดีของรถรุ่นใหม่นะเสียงเครื่องเนี่ยจะค่อนข้างเงียบนะฮะอารมณ์เนี่ยจะเหมือนกับพวกรถเก๋งรถกระบะของเราที่เป็นรุ่นใหม่ๆแล้วนะฮะจะทำงานได้เงียบนะเนี่ยนะสวยมากนะครับแล้วก็ในส่วนของเกียร์ก็แน่นอนนะตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้งานเป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกหรือว่าเกียร์ hydrostatic นั่นเองนะครับซึ่งพอเป็นรุ่นใหม่แบบนี้นะฮะการใช้งานของเขาเนี่ยจะใช้งานเป็นเกียร์ออโต้นะครับลูกค้าครับผลักหน้าผลักหลังใช้งานกันอย่างเดียวเลยซึ่งแน่นอนนะฮะพวกนี้เนี่ยพวกระบบพวกนี้เนี่ยเวลาเราขับใช้งานกันทั้งวันเนี่ยมันจะสามารถขับใช้งานได้ง่ายแล้วก็สบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวมาดูสภาพลูกเกียร์ของเขาใกล้ๆกันหน่อยนะครับ นี่นะฮะหน้าตาลูกเกียร์ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะแล้วก็ในส่วนของสภาพเกียร์ของเขาเนี่ยก็ถือว่ามาแห้งสวยดีมากๆเลยนะครับจุดรั่วซึมของเขาเนี่ยไม่มีนะลูกค้าครับอ่าโอเคเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกันต่อเลยนะฮะนี่นะครับ ชึบนี่สภาพหน้าตาด้านบนก็จะหน้าตาประมาณนี้นะก็ถือว่ามาสวยนะฮะเหมาะสมกับสภาพภายนอกมากๆเลยนะฮะ นี่นะครับแห้งเนียนกริบเลยนะครับโอเคเดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะครับชึบ นี่นะฮะในส่วนของ control ก็แน่นอนนะฮะตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็นระบบ control เดียวแบบนี้นะครับลูกค้าครับอ่าเป็น control เดียวนะขึ้นลงนะฮะซ้ายขวาแบบนี้นะครับเนี่ยนะฮะขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวาคว่ำหงายแบบนี้นะครับเนี่ยนะฮะ นี่ปั๊มก็บอกได้เลยว่าขับได้สบายๆเลยนะฮะปั๊มเนี่ยแรงนะกดตัวลอยตัวได้สบายๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะนิ่มนะ เนี่ยนะฮะ ความไวในการยกโคงยกแขนนะฮะตอบสนองตามไม้ตามมือดีมากๆเลยนะครับ นี่นะฮะ แน่นมากนะครับเนี่ยนะฮะนิ่มเลยนะครับอ่าแล้วก็แน่นอนในส่วนของเกียร์เนี่ยก็ตามที่ผมได้แจ้งไปด้านล่างนะว่าเขาจะใช้งานเป็นระบบเกียร์รุ่นใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยแน่นอนนะฮะตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็นระบบเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็ข้อดีของพวกเกียร์ปั๊มหรือว่าเกียร์ออโต้อย่างเงี้ยเนี่ยก็คือว่าเวลาที่เราใส่นะฮะใส่ใช้งานเกียร์ธรรมดาโดยที่เรายังไม่ได้เหยียบคันเร่งเนี่ยรถเขาจะไม่ไหลนะครับไม่เหมือนเกียร์ torque นะคือถ้าเกิดเป็นสไตล์ของเกียร์ torque เนี่ยถ้าเกิดเราใส่เกียร์เนี่ยนะครับรถเขาจะไหลทันทีนะครับเราต้องมานั่งคอยเหยียบเบรกนะครับเพื่อกันรถไหลนะฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่ต้องเลยนะครับถ้าเกิดเราไม่เหยียบคันเร่งเกียร์ก็จะไม่ทำงานรถก็จะไม่ไหลนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะทำงานทุกครั้งนะฮะก็คือเราใส่เกียร์ไปเลยนะฮะแล้วก็เหยียบคันเร่งไปได้เลยนะครับเนี่ยนะฮะพอเหยียบปุ๊บรถก็จะเขาก็จะเริ่มทำงานแบบนี้นะฮะลูกค้าครับเนี่ยนะฮะอ่าแล้วก็รอบความไวนะฮะความแรงในการทำงานเนี่ยบอกได้เลยว่าตามมือตามเท้ามากๆนะเนี่ยนะฮะเหยียบปื๊ดเนี่ยพุ่งปั๊บเลยนะครับเนี่ยนะปื๊ด อ่าพุ่งปั๊บเลยนะฮะความแรงความไว speed ต้นในการทำงานของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะไวแล้วก็แรงมากๆนะฮะอันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของเกียร์ปั๊มอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดท่านใดที่ยังไม่เคยใช้แล้วมาลองขับเนี่ยบอกได้เลยว่าติดใจเพราะว่ามันขับมันนะฮะ <laughs> ติดใจแน่นอนนะตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะปื๊ดเหยียบปื๊ดเนี่ยพุ่งปั๊บเลยนะครับแล้วก็ความเร็วนะฮะเกียร์ของตัวรถเนี่ยเขาก็จะปรับไปเรื่อยตามความเร็วของตัวรถนั่นเองนะครับก็เหมือนกับรถเก๋งรถกระบะตัวใหม่ของเรานั่นแหละที่เป็นเกียร์ออโต้นะฮะแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะฮะเวลาที่เราขับใช้งานเนี่ยนะฮะเวลาที่เราผ่อนคันเร่งเนี่ยรถเขาก็จะค่อยๆชะลอความเร็วแล้วก็เบรกหยุดอยู่กับที่ไปเองด้วยนะครับอ่าเบรกเนี่ยเราแทบไม่ได้ใช้เลยนะสังเกตว่าผมจะไม่ได้เหยียบเบรกเลยนะฮะแต่ว่าจะใช้การผ่อนคันเร่งแทนนะฮะเนี่ยนะครับพอผ่อนปุ๊บเขาก็จะชะลอความเร็วแล้วก็เบรกหยุดอยู่กับที่ไปเองแบบนี้นะครับอ่าซึ่งตัวนี้เนี่ยดีมากๆนะเพราะว่าเวลาที่เราขับใช้งานกันทั้งวันเนี่ยนะฮะมันจะสามารถขับใช้งานได้สบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของพวกเกียร์ปั๊มรุ่นใหม่ๆนะครับลูกค้าครับเนี่ยนะฮะคล่องตัวนะฮะปั๊มพวงมาลงพวงมาลัยเนี่ยก็จะทำงานได้ค่อนข้างนิ่มมากๆนะฮะหมุนแบบมือเดียวเนี่ยสบายๆไม่รู้สึกเหนื่อยไม่รู้สึกหนืดเลยนะครับเนี่ยนะฮะอ่าเบรกนี่แทบไม่ได้ใช้เลยนะฮะก็จะขับได้แบบสบายมากๆเลยนะครับอ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพรอบคันนะฮะแล้วก็เป็นสภาพภายในนะฮะของเจ้าตัวรถตัก ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อยรุ่นหกคันนี้นะครับลูกค้าท่านใดนะฮะที่ดูแล้วสนใจนะครับผมเจ้าตัวรถตักที่เป็นสเปคยางตันแบบนี้นะฮะแล้วก็เน้นความเป็นรุ่นใหม่แบบนี้เนี่ยเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA หนึ่งร้อยรุ่นหกคันนี้นะฮะตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะครับอ่าถ้าเกิดท่านใดนะฮะที่ดูแล้วสนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอรถใครติดต่อเข้ามาเนี่ยอัดก็จะมีรูปของเขานะฮะพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะฮะแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีนึงด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสวยมากๆนะฮะสีเขียวนีออนเท่มากๆนะฮะแล้วก็ในส่วนของเครื่องปั๊มเกียร์ของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นครบแรงดีพร้อมลุยงานได้เลยนะครับถ้าเกิดท่านใดนะฮะที่ดูแล้วสนใจนะครับผมก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะฮะกับเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA หนึ่งร้อยรุ่นหกคันนี้นะฮะและก็ที่สำคัญค่าตัวของน้องเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าน่ารักมากๆเช่นกันนะฮะอยู่แค่ล้านต้นๆเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดนะฮะที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ